เคยได้ยินคำว่าเสือสมิงไหมคะ เสือที่กลายร่างเป็นคน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่ามันมีจริงหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Talk Sense by Aur Diary นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเสือสมิงกับสาง หนูว่าเพิ่งได้ยินคำว่าสางแบบพี่รวนครั้งแรกนี่แหละ
อืม
คือเสือสมิงอะเข้าใจ เพราะว่าเคยดูหนังสมัยก่อนมีอะไรอังกงอังกอร์จากเสือร้ายกลายร่างกายเป็นคน เพราะมีดวงวิญญาณที่มีความแค้นเนี่ยมามาแปลงร่างได้จากเสือนะ แล้วก็ตุ้มกลายเป็นคนแต่ต้องเป็นคนแก้ผ้าก่อนนะ
อืม
เพราะไม่มีเสื้อผ้าใส่ <laughs> นางเอกก็จะโป๊ๆหน่อยพระเอกก็จะมาหาเออในพอดนะคะ แล้วก็จะมีสางสางเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนเนี่ยแหละเราเป็นคนอยู่แล้ว แล้วมีวิญญาณสัตว์เข้ามาสู่สิงร่างกายแล้วก็
อืม
ทำท่าทำทาง
งั้นมีทุกครั้งที่ไหว้ครูเลยพวกที่สักเสือแล้วออกมา
เอออะไรเขาเรียกสางปะ
ทำท่า ไม่เรียก
อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
โอ้คนสมัยนี้
แล้วทำไมสางสางเป็นเฉพาะสัตว์วิญญาณที่เป็นเสือเหรอ
พูดง่ายๆเหมือนกระสืออะ
มีสัญชาตญาณของสัตว์ป่า
มีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าแล้วก็เข้าไปหากิน
อ่า โอเค
จบ
แล้วมีจริงไหมคะทั้งสมิงทั้งสาง
สมิงมีจริง
ฮะจากเสือกลายร่างกันเป็นคนน่ะเหรอ
สมิงมีจริงมาพูดเลยคือต้องบอกงี้ว่าเหมือนการอ่านนิยายจีน
อืม
เราจะพูดว่างูบำเพ็ญเพียรแล้วก็ขึ้นมาเป็น
อ่าอ่าอ่าจิ้งจอกงู
อ่าเราเคยได้ยินอ่ะจิ้งจอกบำเพ็ญเพียรแล้วกลายเป็นจิ้งจอกเก้าหาง
มีไม่กี่อย่างอ่ะ
เอาจริงๆคือมีในพระพุทธเจ้าก็มีพูด
อืม
ตอนที่พระพุทธเจ้าเป็นเสือแล้วพระพุทธเจ้าเลือกที่จะไม่ผ่านชีวิต
อ๋อใช่
คือจำจำเอ่อเหมือนกับมีสัญญาณเก่าแล้วก็จำได้ว่าตัวเองต้องปฏิบัติ
อืม อืม
ดังนั้นก็จะไม่กินเนื้อสัตว์จะกินสิ่งที่ตายแล้วเท่านั้น
ไม่ล่า
ไม่ล่าใช่ซึ่งมันคือหนึ่งในล้านอ่ะ
อืมที่เสือจะไม่ล่า
เออมันคือหนึ่งในล้านถามว่ามีจริงไหมมีจริงแล้วถ้าถามว่าหม่าม้าเคยเห็นไหมคือพูดอย่างนี้ดีกว่านะถ้าเราเห็นหน้ามามันก็ไม่ได้เป็นคนนะ คือเขาแค่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์
อ๋อคำว่ากลายเป็นคนของม้าที่ม้าบอกว่ามีจริงคือเขาอาจจะเป็นร่างสัตว์ก็ได้ที่เป็นสี่ขาหรือเขาอาจจะแปลงร่างเขาให้กลายเป็นมีฟอร์มได้
คือเขายืนสองขาเดินได้ <laughs> เขายืนสองขาเดินได้
อ๋อแต่แต่ว่าไม่ได้กลายเป็นคนแล้วสวยแบบเป็นคนแล้วก็ไปใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เขาทำไม่ได้ เหมือนนาคอะเวลาเขามาคุยกับเราอะเขาเวลาเขาจะเดินลงที่พื้นมนุษย์อะเขาก็แค่กายร่างเขาเพราะถ้าใหญ่เท่าเขาปกติมันก็ลงไม่ได้ใช่ไหม
อืม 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 อ๋อใช้คำว่าแปลงกายได้ให้เป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์เพราะว่าเขามาคุยกับมนุษย์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่หน้าเขาก็ยังไม่ใช่มนุษย์นะ
อ่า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 
นึกออกปะเหมือนท่านเทพอะมีลูกศิษย์ถามว่าท่านเทพหล่อไหมบอกได้เลยว่าก็มันไม่เหมือนมนุษย์ให้พูดว่าหล่อแบบมนุษย์ก็คงพูดไม่ได้นึกออกปะ
หรอไหม อ่าอ่าอ่าเข้าใจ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 
เหมือนกันเสือสมิงมีจริงไหมมีจริงไม่เถียงแต่ไม่ใช่ในรูปแบบที่มนุษย์คิด
อืม อ่ะแล้วเขาไม่ต้องกลายเป็นคนไปฆ่าคนไปมีความแข็งฉันจะฆ่าแกอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ คนจะเป็นเสือสมิงได้เขาต้องทำได้อย่างที่ม้าพูดคือต้องต้องจำสัญญาณเก่า
ต่อให้เป็นเสือก็ต้องเป็นเสือที่มีศักดิ์และมีศีล
ใช
ถูกไหม่เสือปฏิบัติ
ใช่เป็นเสือที่ไม่ฆ่าเข้าใจปะ
เป็นเสือปฏิบัติแล้วค่อยปฏิบัติแล้วค่อยสามารถมีอิทธิฤทธิ์แปลงกายเป็นรูปลักษณ์ได้
อืมใช่มันต้องเป็นเผ่าพันธุ์เดิมของเขานะไม่ใช่เสือประเทศเราไม่ใช่เสือบ้านเราไม่ใช่เสือโคร่งแล้วแปลงเป็นมนุษย์ไม่ใช่
อ่า
เข้าใจปะเหมือนเหมือนเราบอกเรามีนาคอะแล้วเราบอกว่าเรามียูนิคอร์นเรามีมีเปกาซัสมีอะไรเงี้ยมันก็คือหนึ่งเผ่าพันธุ์
อ่ะ
ขยายความเพราะว่าที่แบบเกาหลีญี่ปุ่นเองหรือแม้กระทั่งไอ้ป่าอเมซอนที่เราไปก็มีตำนานเรื่อง
ใช่มันก็จะมีตำนานที่ว่ามีคนที่รูปร่างหน้าตาคล้ายเสือแต่โครงร่างเขาจะใหญ่
ขอโทษนะภาพหน้ากากเสือเข้ามาในหัว
เออคือเข้าใจป่ะต้องยอมรับว่ามันคือหนึ่งเผ่าพันธุ์แต่มันไม่ใช่เสือบ้านเรา
อืม ไม่ใช่แบบในละครที่เราเห็นว่าจากเสือร้ายกลายเป็นคนแล้วก็ไปแก้แค้น
ไม่ ไม่มีวันไม่ใช่คนละอันเลยแต่สางเนี่ยเป็นคำพูดที่มีมาในช่วงร้อยกว่าปีนี้เอง
สางใช่ไหมเล่นของแล้วเข้าตัว
สาง ใช่คือเป็นลักษณะมันก็เหมือนกับพวกกระสือ
อืม
อ่าก็คือเอาจริงๆมามาว่ามันคือการป่วย
ป่วยทางจิตอะเหรอ
มันเป็นการป่วยเหมือนเราติดเชื้อ
อ๋ออ๋อหนูพอพอจะ get ละ ให้หนูเดาก่อนนะก่อนที่มาจะเฉลยถ้าสมมติว่าเราเป็นคนเล่นของเนี่ยแปลว่าเราต้องแบบมีการท่องอาคมการหมกมุ่นไปถึงจุดจุดหนึ่ง
อืม อืม แล้วเราใช้พิษด้วยลูก
แล้วเราใช้พิษมาหล่อหลอมมาหลอมประสาทมานั่นนี่นู่นนั่นจนถึงจุดหนึ่งที่ร่างกายเรารับไม่ได้เราก็แค่ได้รับผลของมันยกตัวอย่างเช่น่ถ้าคุณใช้พิษในอาคมคุณบดยาไอ้ฤทธิ์ยานั้นอาจจะเข้าตัวคุณหรือ่คุณหลอนประสาทตัวเองว่าอุ้ยต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้จนวันหนึ่งอ่ะมันหลอนแล้วมันก็ย้อนกลับมาก็เป็น
อืมอืม ใช ใช อืม ก็เหมือนผีฟ้าหรือเหมือนปอบที่ใครๆพูดจริงๆมันก็คือโรคชนิดหนึ่งซึ่งเขาก็แค่กินของสกปรกนึกออกปะจริงๆก็คือกินทุกอย่างแหละ
ค่ะ อืม
<laughs> เพราะมันไม่รู้สึกอิ่มมันมีความรู้สึกว่ามันต้องกิน
อืม
ซึ่งมันคือโรคชนิดหนึ่ง
แล้วผีปอบที่ว่ากินไม่อิ่มจริงๆไหมที่เราด่ากันมึงเป็นปอบแล้วแดกไปขนาดนี้
จริงจริง จริงแล้วติดเชื้อกันทางน้ำลายจริง
ฮะ
<laughs> ติดเชื้อทางน้ำลายจริงใช่
บ้วนน้ำลายแล้วคายต่อ
ใช่ใช่
แล้วแล้วต้องคายต่อจนถึงจะตายได้เหรอ
ม้าเคยม้าเคยเจอก็คือเอาจากประสบการณ์มานะอย่างปอบเนี้ยมันก็คือโรคชนิดหนึ่งเพียงแต่ว่ามันเหมือนความทรมานนะกัสพอเขาเริ่มทรมานมันก็จะแบบปวดท้องกินอะไรก็อ้วกกัสก็เป็นบางทีเวลาเราเป็นมันเหมือนอาหารเป็นพิษอะ
อ่ะ
เอาจริงๆปอบมันเป็นแบบนั้นอะแล้วแล้วพอเอาเข้าไปอะคือเขาต้องกินตลอดเวลากินเท่าไหร่ก็คือไม่อิ่ม
กูเป็นปอบเหรอ อ่าก็อาจจะอาจจะเป็นดูเหมือนเป็นโรคแล้วแห่ละ
เข้าใจปะ ใช สุดท้ายอ่ะมันก็จะตายเพียงแต่ว่าพอมนุษย์อ่ะมันมีความเชื่อว่าโอ้อีผู้หญิงคนนี้แม่งกินทุกอย่างเลยเว้ยแม่งเป็นปอบแล้วมันต้องถ่ายน้ำลายให้ให้ลูกหลานเพื่อให้เป็นอ่ะ
เออทำไม น้ำลายมาจากไหน
เอาจริงๆคนสมัยก่อนไม่รู้แบคทีเรียกับไวรัสติดกันด้วยน้ำลายก็เลยเชื่อว่าน้ำลายถ่ายปอบจริงอันนี้จริงเลย
สมัยนี้ถ้ามาไม่สบายอยู่แล้วหนูกินแก้น้ำเดียวกับม้าหนูก็ป่วยแล้ว
คือแต่ว่าคำถามที่เขาพูดกันนะเป็นเพราะอะไรจริงๆอ่ะถ้าเราเชื่ออย่างมีเหตุและผลเราก็จะรู้ว่างั้นถ้าเกิดว่าไม่ถ่ายน้ำลายให้ใครจะตายไม่ได้อันนี้คือความคิดเขาใช่ปะ
เออ ใช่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 
ป่านนี้ปอบเต็มบ้านแล้วเหี้ยเพราะมันจะต้องถ่ายไงถูกปะ
จริงๆมันก็ตายได้แหละถูกไหม
เออมันต้องตายได้ดิพอสุดๆที่เขามองว่า มันต้องถ่ายน้ำลายแล้วตายเพราะว่าเขาเห็นมันทรมานแล้วมันก็ยังไม่ตายมันทุกข์ทรมาน
อ๋อมันก็เลยกุศโลบายหลอกว่าเอามาเถอะเอามาเถอะฉันรับแล้วเธอตายได้เลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ คนบางทีอ่ะเขาก็มีความรู้สึกว่าแม่ทรมานอ่ะงั้นหนูรับแทนหนูรับหนูเป็นปอบแล้วแม่จะได้ตาย
อ๋อจริงๆคือตัวเองรับเชื้อแบคทีเรียมานั่นแหละ
ใช่แล้วเราเคยเห็นไหมล่ะเวลาคนเป็นหวัดอ่ะอย่างสมมติม้าเป็นหวัดม้าพอกัดเป็นม้าหาย
อืม
เออมันก็ออกแนวนี้แหละ
แล้วปอบไม่มีผัวถ้ามีผัวผัวก็ติดแล้วนะ
ก็คงแดกผัวคนแรกอะ
อ๋อโอเค
แต่มันไปทำให้สมองไม่ทำงานแล้วที่เขาน่ากลัวเพราะว่าครั้งแรกที่เกิดเนี่ยมันเป็นคดีที่เราอ่านได้เลยเหมือนแม่นาคอะ
มันเป็นในชาวบ้านใช่ไหมคะ
มันเอามีดกรีดผัวตัวเองผัวหลับแล้วก็กรีดแล้วก็หยิบขึ้นมากิน
อันนั้นมีปัญหาทางจิตด้วยไหมอ่ะ
ใช่ไงเพราะว่าเชื้ออันเนี้ยมันเข้าไปทำลายสมองเข้าใจป่ะแล้วมันเหมือนคนบ้าแล้วมันเกิดในช่วงสงครามคนเขาก็เลยเอามาเขียนเป็นประวัติ มันก็เหมือนให้พูดจริงๆมาว่ามันเหมือนเราปากต่อปากแล้วก็เล่าแล้วก็มันก็ไม่มีความจริงอยู่ในนั้นแล้วอะ
ก็คือเสือสมิงกับสางต่างกันก็คือเสือสมิงเอาเอาในความจริงก็คือเขาอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งที่เป็นเสือที่มีศักดิ์มีศีล
เออ ใช่ อืม เขาก็ไม่เรียกว่าตัวเองว่าเสือไม่เหมือนนะป้าดูเองมันก็ไม่เหมือนหล่อกว่าเยอะ
เอาเป็นว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งที่มีสี่ขา
เขาเดินสองขาเว้ย
อ่าเอาเป็นว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งที่มีหนวด
มีขน
เล่นมุกเล่นมุกเลย เอาเป็นว่าเขาเป็นอะไรดีอะ เป็นเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งแล้วกันอะเผ่าพันธุ์หนึ่ง
เออ เออ
ที่ที่
ที่มันไม่เหมือนที่มันคล้ายมนุษย์จนคนมีความรู้สึกว่าเขาคือเสือเพราะว่าเขามีขน
อ่าแต่เขาไม่ใช่ผีเขาไม่ใช่เขาไม่ต้องไปฆ่าคน
แต่จริงๆมันไม่ได้มีเมืองไทยเท่านั้นนะ
มันก็มีทุกเมืองแหละ
มันมีทุกประเทศเลยประวัติอะเพียงแต่ว่าเรา
แล้วแต่ความเชื่อเผ่าเอ้ยแล้วแต่ความเชื่ออะไรนะ
เออมันอยู่ที่ว่าใครเอามาเล่าอะเออแค่นั้นเอง
แล้วแต่ความเชื่อพื้นเมืองตำตำนานต่างๆที่แต่ละเมืองจะมีบอกเล่ากันมานะคะ
อืม ใช่ใช่ใช
ส่ว่นสางก็คือการที่คุณ <laughs> โดนของเข้าไปและและเจอคนคนโดนโดนของแบบนี่นอกเรื่องนี้ถ้าสมมติว่าเขาไม่ไม่ต้องบดยาไม่ต้องอะไรคือเขาแค่ท่องอย่างเดียวจนของเข้าตัว
ก็คือติดเชื้อแหละมาว่าชีติดเชื้อ โดยปกติอะถ้าของเข้าตัวมันจะเป็นลักษณะนี้เวลาเราเล่นของอะส่วนใหญ่อะเราจะเล่นกับผีเช่นต้องไปทำที่ป่าช้าต้องไปเอาน้ำมันพราย
อืมอืม อืมอะไรเงี้ย
ต้องไปเอากระดูกผี
ค่ะค่ะค่ะ
นึกออกปะพวกเนี้ยมันทำให้บ้าได้ไง
อืมก็คือของเข้าตัวก็มีอยู่จริง
มีอยู่จริงมีอยู่จริงก็มึงใช้อ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะคือเวลาใช้อาคมมันต้องแลก
เพราะมึงพิเรนเองอะ ก็ แล้วมาเคยเจอคนที่เป็นสางบ้างไหม
ม้าไม่เคยเจอคนที่เป็นสางแต่ม้าเคยเห็นคนที่อาคมเข้าตัวแล้วเป็นบ้า
อ๋อ
อืมหมกมุ่นอย่างเงี้ยมี
หมกมุ่นจนกลายเป็นบ้าอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วถ้าสมมติเขามากินยาบำรุงสมองอย่างเงี้ยเขาจะหาย
อืม ไม่หายหรอกเพราะว่า
เอาก็มึงหมกมุ่นสมองมึงก็มีปัญหาแหละ
โนมันไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นรูปแบบของการที่เขาเรียกอะไรอะอาคมมันย้อนสอนอะ
อ่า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 ใช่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 
ที่คนโบราณเขาเรียกอะนะเขาเรียกอาคมย้อนสอนก็คือคนที่ใช้อาคมได้ต้องใช้อารมณ์โกรธ พูดง่ายๆเหมือนลมปราณแตกซ่านอะเหมือนกันเลย
อืม อ่าโอเค
อืม
รักษาไม่ทันก็ตุ๋ยเย่แค่นั้นแหละ
ใช่ใช่
โอเคค่ะสำหรับเสือสมิง
กับสาง
และสางก็ จบ ไปเพียงเท่านี้ค่ะ